บ้านแว่นตาธนวัตรสาขาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ติดกับร้านกาแฟโพธิ์ศรีสุวรรณห่างจากธนาคารธกส 50 เมตร ครบจบทุกปัญหาสายตา ที่บ้านแว่น กรอบแว่น พร้อมเลนส์ราคาเริ่มต้นเพียง 300 บาท กรอบแว่นมีหลากหลายยี่ห้อ แบรนด์ชั้นนำ เลนส์มีทุกระบบสายตา อาทิเช่น โฮย่า เอสซิรอ ไฮท็อป และยี่ห้ออื่นๆ อีกมากมาย พิเศษสุดวันนี้ ซื้อเลนส์โปรเกรสซีฟแถมฟรี กรอบแว่นสวยๆ ให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบ โทร 087 444 3326 ย้ำอีกรอบค่ะ 087 444 3326
And for you, girl, I swear I do the worst.